Dang Ladda Channel เชิญมาพบกับดอกรัก วันนี้จะทำการร้อยรักด้วยทางมะพร้าวทำแบบไหนนะ เราได้ดอกรักมาเป็นแบบสีขาวแล้วก็ดอกสีม่วงนะคะ เก็บที่บ้าบ้าน วันนี้จะทำการร้อยรักทางมะพร้าวก็คือเราจะร้อยดอกรักนะคะ เราไม่มีเข็มไม่มีด้าย เราก็เลยจะเอาทางมะพร้าวนะคะ เอามาเหลาเหลาแล้วก็ทำการร้อยแบบนี้เลยนะคะ เด็ดตัวก้านมันออกแล้วก็ร้อยเข้าไป จะใช้เป็นกลีบดอกเด็ดออกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่แบบนี้เราจะร้อยแบบยังคงกลีบดอกไว้ด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ หรือจะสามารถทำสลับสีก็ได้นะคะ ส่วนที่เราจะทำในวันนี้เนี่ย เราจะร้อยเอาไปทำการจัดแจกันค่ะ แจกันดอกรักนะคะ นี่เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ในส่วนของถ้าหากว่าตัวปลายก้านมะพร้าวไม่ไม่แหลมนะคะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้มีปลายแหลมๆนิดนึงค่ะ ก็จะได้ทำการปักเข้าไปได้สวยงามนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันเก่าเราทำไว้มีสีม่วงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ งามๆเลยค่ะ